มาแล้วค่ะทุกคน ตำนานที่เก่าแก่ของลพบุรีก็คือหนุมานครองเมือง มาดูฝีมือของน้องๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่กันนะคะ ผู้ทำนะคะ มีรายนามดังนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ น้องๆเก่งมาก ช่วยกันทำอย่างขมักเขม้น และวาดเองทุกหน้า อาจจะไม่สวยบ้างหรือสวยบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนเนาะ เพราะมีหลายคนในกลุ่มนะคะ และตำนานเหล่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะให้น้องๆมาเล่าให้พี่ๆฟังกันนะคะ หนุมานครองเมืองแน่นอนอยู่ที่ลพบุรีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวดูภาพกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะอัดคลิปตอนที่น้องๆเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ